เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่หนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ ห้าสิบเอ็ด กันเลยค่ะ ข้อ ห้าสิบเอ็ด นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของกรดอะมิโน ก่อนเป็นสารตั้งต้นในกระบวนการหายใจ ช้อยหนึ่ง เติมโมเลกุลของน้ำ ช้อยสอง เติมแอซิทิลโคเอนไซม์ A ช้อยสาม ตัดหมู่คาร์บอกซิลออกจากโมเลกุล ช้อยสี่ ตัดหมู่อะมิโนออกจากโมเลกุล ช้อยห้า เกิดฟอสโฟรีเลชันกับ เอ ที พี จริงๆข้อนี้เนี่ยค่อนข้างถามอย่างตรงไปตรงมาเลย คือถ้ารู้ก็ตอบได้เลย หรือถ้าไม่รู้ก็อาจจะตอบไม่ได้เลย อ่ะ คือข้อนี้เขาถามว่า กรดอะมิโนเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการหายใจจะต้องเกิดกระบวนการอะไรถูกไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยปกติที่เราเรียนกระบวนการหายใจระดับเซลล์ หรือว่า cellular respiration เนี่ย โดยส่วนใหญ่เราจะเริ่มจากกลูโคสถูกไหมคะ ส่วนใหญ่สารที่เราเรียนเนี่ย เราจะเริ่มต้นจากกลูโคส แต่จริงๆแล้วสารอาหารประเภทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น โปรตีนหรือว่าไขมันก็สามารถเข้าสู่กระบวนการหายใจระดับเซลล์ได้เช่นเดียวกัน จริงๆข้อนี้ มันอธิบายสั้นมากๆ แต่ว่าพี่อยากเพิ่มเติมให้น้องๆรู้ว่า เอ่อ นอกจากกลูโคสแล้ว โปรตีน amino acid ไขมันพวกกลีเซอรอลหรือว่า fatty acid เนี่ย มันจะเข้าสู่กระบวนการหายใจได้ในขั้นตอนไหน และต้องเกิดกระบวนการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะ พี่ก็จะแบ่งสารอาหารออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ก็จะมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรตพี่ขอย่อว่าเป็น carb นะคะ แล้วก็ไขมันก็คือพวกลิพิด โดยที่ไขมันเนี่ย ก็จะมีหน่วยย่อยเป็น กลีเซอรอลกับ fatty acid หน่วยย่อยของ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็คือโมโนแซคคาไรด์ หรือว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนั่นเอง หน่วยย่อยของโปรตีนก็คือ amino acid หรือว่ากรดอะมิโนนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ กระบวนการหายใจระดับเซลล์เนี่ยก็มีหลายขั้นตอนเริ่มที่ ไกลโคไลซิส อ่ะแล้วก็ หลังจากนั้นก็สู่ขั้นตอนเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A แล้วก็ เข้าสู่ Krebs Cycle หรือว่าวัฏจักรเครบนะคะ จากนั้นเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายคือ Electron Transport Chain หรือว่าการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนั่นเอง ซึ่งจะมีการสร้าง เอ ที พี ขึ้นในขั้นตอนนี้นะคะ อ่ะ ตามปกติแล้วเนี่ยที่เราเรียนที่เริ่มจากกลูโคสซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโมโนแซคคาไรด์เนี่ย มันจะเริ่มต้นที่ไกลโคไลซิสแล้วค่อยเข้า เข้ามาสู่อะซิทิลโคเอเข้าสู่ Krebs cycle แล้วก็ไปถ่ายทอดอิเล็กตรอนเป็นลำดับสุดท้ายถูกไหมอ่ะดังนั้นเส้นทางการเข้าสู่กระบวนการหายใจระดับเซลล์ของโมโนแซคคาไรด์เนี่ยก็เข้าตามนี้เลยเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ส่วน มาดูกันที่ฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายคือโปรตีนซึ่งมีโมโนเมอร์เป็น amino acid เนี่ย มันจะต้องเกิดกระบวนการกระบวนการหนึ่งขึ้นมาก่อน เรียกว่า กระบวนการ deamination กระบวนการ deamination คืออะไร กระบวนการ deamination เนี่ยคือ การตัด หมู่อะมิโนออกไป อ่ะ ให้ไปอยู่ในรูปยูเรียหรือว่า uric acid ซึ่งเป็นของเสียที่จะ เอ่อขับออกขับออกทางไตต่อไปนั่นเองอ่ะ ก็คือ กรดอะมิโนเนี่ยต้องเกิดการตัดหมู่อะมิโนออกไปหรือที่เรียกว่ากระบวนการ deamination หลังจากนั้นถึงจะเข้าสู่กระบวนการหายใจระดับเซลล์ โดยที่กรดอะมิโนเนี่ยสามารถเข้าได้หลากหลาย ขั้นมากๆ สามารถเข้าที่ไกลโคไลซิสก็ได้ เข้าที่อะซิทิลโคเอนไซม์ A ก็ได้ หรือว่าเข้าที่ Krebs cycle ก็ได้เหมือนกันค่ะ อ่า คือ amino acid เนี่ยมันมีหลายชนิดมากเลยใช่ไหมมีทั้งกรดอะมิโนจำเป็นและไม่จำเป็น และด้วยด้วยความที่มันมีหลากหลายเนี่ย มันก็เลยสามารถ คือคุณสมบัติมันต่างกัน มันเลยสามารถเข้าได้ใน หลาย ๆ ขั้นตอนของกระบวนการหายใจระดับเซลล์ อ่ะ มีทั้งไกลโคไลซิส ทั้งอะซิทิลโคเอและ Krebs cycle อ่ะ แต่ว่าก่อนที่ก่อนที่มันจะเข้ามาสู่กระบวนการหายใจระดับเซลล์เนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า deamination ก่อน ซึ่งก็คือการตัดหมู่อะมิโนทิ้งไปนั่นเอง ซึ่งหมู่อะมิโนเนี่ย ก็จะไปพบได้ในพวกยูเรีย ยูริก ซึ่งเป็นของเสียที่เราขับออกจากร่างกายนั่นเอง อ่ะ ต่อมา มาดูฝั่งขวากันบ้าง ฝั่งขวาเนี่ย ก็คือ ไขมันซึ่งมีหน่วยย่อยเป็นกลีเซอรอลและ fatty acid อ่ะ กลีเซอรอลเนี่ย จะต้องถูกเปลี่ยนเป็น พี จี เอ แอล หรือว่าฟอสโฟกลีเซอรอลดีไฮด์ก่อน แล้วก็เข้าสู่กระบวนการไกลโคไลซิสนั่นเอง แต่ถ้าเป็น fatty acid หรือว่ากรดไขมันเนี่ย จะเข้าสู่กระบวนการ อะซิทิลโคเอ การกระบวนการสร้างอะซิทิลโคเอ โดยจะต้องเกิดปฏิกิริปฏิกิริยาที่เรียกว่า beta oxidation แล้วจะเกิดในไหน เกิดในไมโทคอนเดรีย หรือว่าเพอร์ออกซิโซมนั่นเอง อ่ะ เกิดได้ในสองออร์แกเนลนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่คือสารอาหารประเภทต่างๆ เวลามันจะเข้าสู่กระบวนการหายใจระดับเซลล์ ทบทวนกันอีกรอบมาดูตรงกลาง ตรงกลางคือโมโนแซคคาไรด์หรือว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว จะเข้าตาม step ไปเรื่อยๆ คือไกลโคไลซิส ไปอะซิทิลโคเอ ไป Krebs cycle แล้วถึงจะไปถ่ายทอดอิเล็กตรอน แต่ถ้าเป็นกรดอะมิโนเนี่ย จะสามารถเข้าได้ทุกขั้นตอนเลย ทั้งไกลโคไลซิส อะซิทิลโคเอ และ Krebs cycle แต่ก่อนที่จะมาเข้ากระบวนการต่างๆ เนี่ย จะต้องเกิดกระบวนการ deamination หรือว่าการตัดหมู่อะมิโนทิ้งออกไปก่อน ถึงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการหายใจระดับเซลล์ได้ แล้วถ้าเป็นไขมันล่ะ ไขมันเนี่ยจะมีทั้งกลีเซอรอลและ fatty acid สำหรับกลีเซอรอลจะถูกเปลี่ยนเป็นฟอสโฟกลีเซอรอลดีไฮด์แล้วเข้าสู่ไกลโคไลซิส แต่ถ้าเป็นกรดไขมัน กรดไขมันจะเกิดปฏิกิริยาเบต้าออกซิเดชันที่ไมโทคอนเดรีย หรือเพอร์ออกซิโซม แล้วเข้าสู่ กระบวนการสร้างอะซิทิลโคเอนั่นเอง อ่ะ ตอนนี้เนี่ยน้องๆรู้แล้วว่าสารอาหารแต่ละประเภทจะเข้าสู่ กระบวนการหายใจระดับเซลล์ได้ในขั้นตอนไหนบ้าง และต้องต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรก่อนไหม ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการหายใจระดับเซลล์ อ่ะ ดังนั้นเราจะย้อนกลับมาดูโจทย์กันนะคะ โจทย์เราถามว่า ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของกรดอะมิโน ก่อนเป็นสารตั้งต้นในกระบวนการหายใจ กรดอะมิโนหรือว่า amino acid ต้องเกิดอะไรก่อนนะ ต้องเกิดกระบวนการ deamination หรือว่าการตัดหมู่อะมิโนทิ้งออกไปก่อนถูกไหม เรามาไล่ดูทีละ choice กันเลยดีกว่า choice หนึ่งบอกว่าต้องเกิดกระบวนการเติมโมเลกุลของน้ำอ่ะไม่เกี่ยวข้องเลยเนอะเราไม่ได้พูดถึงเลย ข้อสอง บอกว่าเราต้องเติมอะซิทิลโคเอนไซม์ A ก่อน จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยเพราะว่ามันสามกรดอะมิโนบางตัวเนี่ยสามารถเข้าได้ตั้งแต่ไกลโคไลซิสเลย ไม่จำเป็นต้องเติมอะซิทิลโค A ก่อน โอเคไหม ดังนั้น choice ข้อสองก็เลยผิดนะคะ choice ข้อสามบอกว่าต้องตัดหมู่คาร์บอกซิลออกจากโมเลกุล เราต้องตัดอะไรกันแน่ เราต้องตัดหมู่อะมิโน ไม่ใช่หมู่คาร์บอกซิลถูกไหม ดังนั้น choice ข้อสามที่บอกว่าต้องตัดหมู่คาร์บอกซิลออกก่อนเนี่ย จึงผิดนั่นเองค่ะ choice ข้อสี่บอกว่าต้องตัดหมู่อะมิโนออกจากโมเลกุล อ่า ตรงกับที่เราบอกเลยตัดหมู่อะมิโนออกจากโมเลกุล หรือเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่ากระบวนการปฏิกิริยา deamination นั่นเอง ดังนั้นข้อสี่เนี่ยจึงเป็น choice ที่ถูกต้อง ส่วนข้อห้าบอกว่าต้องเกิด phosphorylation กับ เอ ที พี ไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่ได้ไม่ได้พูดเราไม่ได้พูดถึงเลยถูกไหม เราก็ตัดข้อห้าทิ้งไป ดังนั้น สำหรับข้อห้าสิบเอ็ดนะคะ การเปลี่ยนแปลงของกรดอะมิโนก่อนเป็นสารตั้งต้นในกระบวนการหายใจเนี่ย ก็คือต้องเกิดกระบวนการ deamination หรือว่าการตัดหมู่อะมิโนออกจากโมเลกุลก่อนนั่นเอง ดังนั้นสำหรับข้อห้าสิบเอ็ดจึงตอบ choice ข้อสี่นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะอ่ะ มากินกัน มากินกัน มากินด้วยกันแล้ว